ชาวรัสเซียในภูมิภาคคัมชัตกาแถบตะวันออกไกลได้บันทึกภาพสิ่งของในอาคารที่สั่นไหวนะคะขณะที่ตัวเองก็กำลังวิ่งลงจากอาคารหลังจากเกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.8 นอกชายฝั่งคาบสมุทรคัมชัตกาเมื่อเช้านี้ค่ะ
Значит, на 15-м детском саду произошло обрушение части фасада.
แรง สั่นสะเทือนส่งผลให้อาคารสิ่งปลูกสร้างบางแห่งพังเสีย หายอย่างหนักรวมถึง
Слава богу, никто не пострадал, детей не было, но разрушение есть.
รายงานผู้ ได้รับบาดเจ็บนั้น มีขึ้นหลายคนแล้วค่ะ ส่วนประชาชนตามพื้นที่ชายฝั่งในจังหวัดฮอกไกโดของญี่ปุ่นก็เริ่มอพยพขึ้นที่สูงแล้วนะคะหลังจากทางการญี่ปุ่นเตือนภัยสึนามิจากแผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้นที่รัสเซีย เลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ชายฝั่งที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกตั้งแต่จังหวัดฮอกไกโดลงไปจนถึงวากายามะ
この地震に伴い、北海道から和歌山県の太平洋側の沿岸。
ให้เร่งอพยพขึ้นสู่ที่สูงโดยด่วนหลังคาดว่าอาจเผชิญกับสึนามิได้สูงสุดถึง 3 เมตรพร้อมทั้งสั่งอพยพพนักงานออกจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะด้วยแม้จะยังไม่พบความผิดปกติโดยรัฐบาลนั้นกำลังประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ผู้ว่าการภูมิภาคคัมชัตกาของรัสเซียระบุว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นวันนี้รุนแรงและน่ากังวลในรอบหลายทศวรรษพร้อมกับขอให้ประชาชนตามแนวชายฝั่งเร่งอพยพหลังจากคาดว่าอาจเผชิญสึนามิสูง 3-4 เมตรนอกจากนี้ก็ยังมีการประกาศเตือนให้เฝ้าระวังสึนามิอีกหลายพื้นที่นะคะตั้งแต่ชายฝั่งตะวันตกทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาเกาะกวมรัฐฮาวายหมู่เกาะอะลูเชียนในรัฐ阿拉สการวมถึงออสเตรเลีย ขณะที่ศูนย์เตือนภัยสึนามิสหรัฐอเมริการะบุว่าสึนามิขนาดสูง 3 เมตรอาจพัดถล่มได้ไกลถึงเอกวาดอร์ มีรายงานว่าสึนามิขนาด 30 เซนติเมตรได้พัดเข้าสู่ชายฝั่งของเกาะฮอกไกโดแล้วเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเช่นเดียวกับเมืองชายฝั่งในหมู่เกาะคูริลของรัสเซียที่มีรายงานน้ำท่วมจากสึนามิด้วยโดยทางการอพยพประชาชนในพื้นที่มากกว่า 2,000 คนแล้วยังไม่มีรายงานความสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ